มีปัญหากันจริง แพทริเซียคอมเมนต์ถึงไฮโซพกแบบนี้ก่อนมีข่าวลือเลิกอั้ม มีข่าวลือหนาหูกับความสัมพันธ์ของซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อกับไฮโซหนุ่มพกประธานวงพรประภา เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้จะได้กลิ่นไม่ดีส่อแววเลิกรา งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ถามในอินสตาแกรมของอั้มมากมาย แถมในตอนนี้หลายๆคนยังสังเกตเห็นว่าอั้ม unfollow อินสตาแกรมของไฮโซพกไปแล้ว และหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไฮโซพกได้ไปร่วมงานแต่งของแพทริเซีย กู๊ดกับโน๊ตวิเศษ และได้โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว หลังจากนั้นแพทริเซียได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า Hope you recover โดยประโยคนี้หลายๆคนต่างตีความหมายไปในทิศทางที่ว่าขอให้ฟื้นจากความผิดหวังไวๆ หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงขอให้กลับไปคืนดีกันก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งคาดเดาไปมั่วๆ ยังไงก็รอฟังจากปากของแม่อ้ำเองจะดีกว่าค่ะ